งานที่สี่ของฤดูกาลนะครับ ขุดคลองไส้ไก่ ปูผ้าใบ ราคา ห้าพันห้าร้อย นะครับ นึกว่าหมูที่ไหนได้ มีแต่หินพลานล้วนๆเลย งานนี้ ถ้าเป็นคันเล็กนี่สามวันไม่รู้จะเสร็จหรือเปล่าครับคลองนี้ สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับ จากช่องรถขุดโคกนาอุดรสอนทำ YouTube และแฟนเพจนะครับ วันนี้เราเปิดงาน เป็นงานที่สี่ของฤดูกาลนะครับ กับงานขุดคลองไส้ไก่ราคา ห้าพันห้าร้อย นะครับ นี่ครับ งานขุดคลองไส้ไก่ขนาดความกว้างหนึ่งเมตรนะครับ ก็จะปล่อยน้ำจากสระนี้นะครับ ลงไปเลี้ยงน้ำด้านหน้าด้านล่างนะครับ ก็นึกว่าหมูครับที่ไหนได้มีแต่หินพลานนะครับ ถ้าเป็นคันเล็กนี่สามวันไม่รู้จะเสร็จเปล่าครับเนี่ย เจอมีแต่หินพลานล้วนๆเลยนะครับ เนี่ย ก็งานก็ออกมาประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะไปงัดหินพลานต่อนะครับ เดี๋ยวให้ให้แอดมินถ่ายนะครับ คลองกว้างปากกว้างเมตรหกสิบนะครับก้นกว้างเมตรหนึ่ง slope ฝั่งละสามสิบเซน ลึกที่เมตรหนึ่งเมตรนะครับ เขาจะปูผ้าใบนะครับ จะส่งน้ำมาจากสระ ปล่อยน้ำจากสระออกมาแล้วก็จะปูผ้าใบนะครับ เราก็ต้องเก็บขอบสองด้านให้ด้วยนะครับ เพื่อในการปูผ้าใบจะได้สะดวกนะครับ แล้วก็ถากแนว slope ตามที่ตกลงกันไว้ก็คือ ดินที่ขุดลงไปขุดกองอย่างเดียวนะครับ เขาว่าจะเอารถไถมาดันเราเองนะครับ เพราะว่าเราคิดราคาแบบว่าขุดนะครับ ว่าถ้าแต่งก็จะเสียเวลาอีกเยอะนะครับ ก็งานที่แรกกันตีไว้ประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับ แต่ว่าพอเจอหินพลานงี้เวลาน่าจะยืดออกไปประมาณเป็นเท่าตัวนะครับ น่าจะมีประมาณสามชั่วโมง ก็เสียเวลางัดหินนะครับ มีแต่หิน ความยาวของคลองนี่ยาวประมาณแปดสิบห้าเมตรนะครับ แปดสิบเมตรนี่ก็คือจากแนวตรงนะครับ ถ้านับรวมแนวแนวที่หักไปหาหาหาบ่อด้วยก็ประมาณเราประมาณห้าหกเมตร ประมาณแปดสิบหก แปดสิบเจ็ดเมตรแถวๆนี้นะครับ ก็เนื่องจากว่าอยู่ใกล้บ้านนะครับ เพราะว่าย้ายมาไม่ไกลก็เลยย้ายมาทำนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็รองานอยู่นะครับ เพราะว่าข้าวยังไม่ได้เกี่ยวนะครับ ยังยังไม่ได้เริ่มสตาร์ทนะครับ ก็น่าอีกวัน สามสี่วันน่าน่าน่าจะเริ่มลงงานได้นะครับ เพราะว่าเขาเริ่มเกี่ยวข้าวกันแล้วนะครับ มีแต่หินบาลานนะหินก้อนงัดขึ้นมา ปกติตกลงกันไว้คือคือไม่ได้เขี่ย เขาจะเอารถไถมาดันเองนะครับ แต่ว่า ไหนๆก็มาแล้วก็เขี่ยให้ครับแถมๆไปครับ เขี่ยให้พอให้ รถวิ่งได้ เดี๋ยวเขาเอา รถไถมาเก็บอีกทีนะครับ เดี๋ยวพอให้รถไถดันง่ายๆนะครับ เวลาสวิงพยายามจะกวาดเยอะนะครับ กวาดหินเยอะเดี๋ยวขวดสวิงมันจะอาจจะแตกได้นะครับก็กวาดพอนิดหน่อยพอ เบาๆชิวๆ ช่วงนี้ก็มีงานอยู่นะครับ แต่ว่าเขายังไม่เกี่ยวข้าวออกครับ ไม่มีที่จะขุดนะครับช่วงนี้ ก็มีงานรออยู่ หลายหน้างานเหมือนกันครับ ก็บางหน้างานก็ หน้างาน บ่อลงได้แต่ว่าหน้างานยังลงไม่ได้นะครับ ติดติดขัดขัดนะครับช่วงนี้ ไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่งาน ก็เนื่องจากฝนมันเยอะนะปีนี้ ฝนเยอะก็เลย จะเปิดฤดูกาลช้าหน่อย ว่าข้าวมันนานได้เกี่ยว น้ำมันเยอะนะครับ นานแห้ง ปกติ ปกตินี่ป่านนี้เริ่มวิ่งแล้วนะครับ ปกติ เริ่มเปิดฤดูกาลวิ่งงานแล้ว อันนี้ยังไม่ทันได้วิ่งเลย แต่ว่างานมีแล้วครับ สองสามที่ งานมีแล้วแต่ว่ายังวิ่งไม่ได้ คาข้าวอยู่นะครับ ปีนี้เราไม่ได้เตรียมบ่อหน้าฝนไว้นะครับ ไม่มีบ่อหน้าฝน ก็เลย ต้องรอ ตัวนี้เดี๋ยวเขาจะวางท่อนะครับ วางท่อ เขาน่าจะ วางเองนะครับ วางท่อแล้วก็ปูผ้าใบก่อนในร่องเนี้ย คลองลึกเฉลี่ยโดยประมาณก็ประมาณหนึ่งเมตรนะครับ งานจบมาก็ประมาณนี้ ว่าที่คุยกันไว้คือไม่ได้เขี่ยนะครับ อันนี้เขี่ยแถมให้เฉยนะครับ ที่คุยกันไว้ก็คือขุดอย่างเดียวนะครับ ขุดกองขุดกองนะครับ อันนี้เรา เขี่ยให้เฉยๆนะครับ งาน งานจบออกมาก็ได้ประมาณนี้ ก็ คลองก้นคลองกว้างหนึ่งเมตรนะครับ ปากกว้างเมตรหกสิบนะครับ slope ข้างละสามสิบเซนโดยประมาณ จบมา ก็ได้ประมาณนี้
อันมันเที่ยข้าเจ้ามาถามก็สิได้โฆษณาต่อ